สวัสดีทุกคนครับผมต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผมจะเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมสินค้าที่ผมได้สั่งผ่าน Lazada นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหา ตัวสปริงเกอร์นะครับ360 องศานะครับตัวนี้ผมว่า ใช้ดีระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนของผมนะครับก็จะใช้กับสวนทุเรียน นะครับซื้อมาในราคาประมาณ200กว่าบาทนะครับตัวละ ประมาณจำราคาไม่ได้นะครับท่านก็ลองไปดูแล้วกันนะครับหน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หน้าตาเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับผมลักษณะแบบนี้เลยนะครับของผมก็จะต่อกับ ท่อ PE นะครับขนาด20 เซนนะครับหรือว่าประมาณ4 หุนนะครับประมาณ4 หุนนะครับเราก็ใช้ประมาณแบบนี้เลยครับผมนะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำนะครับน้ำน้อยน้ำไม่พอ นะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผมนะใช้ดีพอสมควรนะครับ นี่แบบนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียของเขาก็คือว่า ถ้าใช้นานๆไปนะครับ ผมว่าตัวนี้มันจะกรอบเนาะ นะครับตัวนี้เป็นกรอบนะมันจะกรอบนะครับอาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับนะตัวนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับตัวนี้เป็นโลหะนะถือว่า โอเคระดับหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูผลการใช้งานกันครับว่า หลังจากติดตั้งแล้วใช้แล้วจะเป็นแบบไหนยังไงครับผมนะคุ้มค่าหรือเปล่าน้ำออกดีไหมนะครับกระจายดีไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับทุกคนครับตรงนี้ก็เป็นช่วง เย็นๆอันนี้ผมกำลังรดน้ำทุเรียนพอดีนะครับ นี่ครับ ผลการใช้งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่ากระจายได้ ไกลพอสมควรนะนี่ผมเปิดแค่อันเดียวนะหัวเดียวนะครับเปิดแค่หัวเดียว ความไกลของเขาก็น่าจะอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรเกือบ3 เมตรนะฮะ360 องศานะครับนะแต่ว่าก็จะมีปัญหานิดนึงครับนี่ครับท่านอาจจะเห็นปัญหาตรงนี้ นะเราก็สามารถแก้ได้นะครับหาอะไรบางทีอาจจะมีอะไรมาอุดตันตรงนั้นนะฮะ นะ เราก็สามารถไป แก้ได้ไม่มีปัญหานะครับนะตรงนี้นะฮะกระจายน้ำได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับนี่ เป็นฝุ่นเป็นฝอยเป็นละออง ดีมากนะครับนี่ตอนนี้ผมก็กำลังทำการ รดน้ำทุเรียนนะฮะทุกคนครับ นี่ชุ่มฉ่ำครับ ผลการ ใช้งานก็ถือว่าโอเค ยอดเยี่ยมเลยแหละนะครับนะยอดเยี่ยมเลย นี่ครับก็บรรยากาศช่วง เย็นๆกำลังทำการ รดน้ำทุเรียนครับ วันนี้วันศุกร์ นะครับนี่บรรยากาศแบบนี้เลยครับนี่ ครับ ทุเรียนประมาณ2ปีนะครับ ทุเรียน2ปีนะครับนะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับลองดูนะครับก็จะมีหลายแบบนะครับมีหลายแบบ แบบที่เป็น ต่อกับ PVC โดยตรงก็มีนะครับ ก็มีลองเลือกดูนะครับ ก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ ดูกันครับนี่ก็ เต็มๆเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับด้านบน เขาจะเป็นโลหะอย่างนี้เนาะ ครับ กล้องผมเขาไม่จับนะไม่จับตัวที่ อยากจะให้ทุกคนเห็นนะฮะ นี่ฮะ ประมาณนี้นะฮะ กล้องผมเขาไม่จับเลย โอเคครับนี่ประมาณนี้ครับ นะเดี๋ยวลองเปิดตัวนี้ดู นะผมต้องกันร่มนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยว นี่ตัวนี้ก็จะเป็นก๊อก เอาไว้เปิดนะฮะพอดีผมมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับสำหรับส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดตรงนี้นะครับ เปิดนิดนึงครับ โอเค ครับโอ้ กระจายดีพอสมควรนะฮะ นี่ เปิดสองข้างเลยเนาะ เปิดตรงนี้อีกนิดนึง ขอใช้ร่มปิดนะเพราะว่า เดี๋ยว จะกระเด็นโดน โทรศัพท์เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ครับนี่ กระจายได้ดีครับผมว่า โอเคนะ เราสามารถใช้ได้แบบ ยาวๆได้เลยอะ เนี่ย ใช้แบบยาวๆได้เลยครับ นะตอนที่เขาโตอายุ โตๆเนี่ย ผมว่า ก็ใช้ได้อะโอเคอะโอเคมากๆอะนะสำหรับตัวนี้ครับลองหาซื้อดูครับผม อันนี้ตัวนี้ผมก็สั่งมาใน Lazada อีกทีนะฮะ ลองดูครับ เป็น รีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับผมเผื่อ ใครที่กำลัง ตัดสินใจนะฮะหรือว่าทุเรียน ใครที่กำลังปลูกใหม่ๆอยากจะ หาใช้ดูก็ลองดูนะครับ นี่ แบบนี้ครับผมโอ้กระจายออกได้ดีมากครับนี่ นะสุดยอดเลยทีเดียวนะครับ นะ ผมว่าโอเคนะ เนี่ยครับ ยาวไปถึงนี่เลย ถ้าแรงดันน้ำท่านดีๆก็ผมว่า โอเคนะถือว่า ใช้ได้เลยแหละนะครับผมสำหรับ ตัวสปริงเกอร์ตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นตัวสปริงเกอร์ตัวเล็กนะ ตัวเล็กแต่ว่า ใช้งานได้โอเคอะ ได้ระดับหนึ่ง นะครับผมยามเย็นๆครับผม ช่วงนี้ ทุเรียน2ปีนะฮะตอนนี้ก็จะเตี้ยหน่อยนึงเพราะว่าเขา ไม่ค่อยโตนะฮะ นะมาเทียบกับต้นนี้เขาก็ สูงนะฮะใบเขียวเลย นะครับนี่ ความแตกต่างนะฮะ ก็ต้นพันธุ์ขึ้นอยู่กับต้นพันธุ์ขึ้นอยู่กับสภาพดินขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะครับนะ เมตรกว่าๆเกือบ2เมตร3เมตรนั่นแหละครับ2เมตรกว่านะฮะนี่ความสูงเขา โอเคครับผมประมาณนี้ครับ รีวิวให้ทุกๆคนได้ดูกันครับผมก็คาดว่าคลิปนี้ อาจจะมีประโยชน์กับ พี่น้องทุเรียนมือใหม่นะครับผมเองก็เป็นมือใหม่ครับลองผิดลองถูก ลองดูครับผมถามผู้รู้บ้างนะฮะทำตามผู้รู้บ้างนะฮะทำตามใจตัวเองบ้างนะครับแล้วแต่ช่วงเวลา นะครับนะโอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ฮะ อย่าลืมครับผมก็ ฝากช่องนิดนึงครับผมบ้านบ้านอีสาน Channel ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามตีกระดิ่งด้วยก็แล้วกันนะครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ